สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในเช้าวันที่อากาศดีแบบนี้นะคะ วันนี้จะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอค่ะ ใครที่เป็นสายบูชาหรือพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับตนเองแล้วแล้วก็ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ
ตามไปเลยค่ะ
เทวรูปที่อยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็คือพระคลังในพระคลังมหาสมบัติค่ะ
โดยเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมธนารักษ์ถือฤกษ์ดีอัญเชิญพระคลังองค์จำลององค์นี้ ประดิษฐานบนพระวิมาน เชื่อกันว่าพระคลังเป็นเทพที่ทำหน้าที่ปกป้อง รักษาคุ้มครองทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน หลายคนจึงมักสักการะบูชาพระคลังเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตค่ะ พระคลังมีลักษณะเป็นเทวรูปยืน ทรงพระชฎา ทรงเครื่องตามอย่างเทวดาไทย พระหัตถ์ขวาถือพระขรรค์ หมายถึงการพิทักษ์และปกป้องรักษา พระหัตถ์ซ้ายถือดอกบัว หมายถึงปัญญา ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา ปัญญาเป็นทรัพย์อันประเสริฐกว่าทรัพย์สินใดๆค่ะ และเนื่องด้วยพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เป็นเทพที่มีความสำคัญต่อกรมธนารักษ์ กรมธนารักษ์จึงได้ผลิตเหรียญที่ระลึกเกี่ยวกับพระคลังในพระคลังมหาสมบัติในโอกาสสำคัญต่างๆดังนี้ เหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ เนื่องในโอกาสที่กรมธนารักษ์ก่อตั้งครบ แปดสิบ ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประเภททองคำขัดเงา ทองคำ เงินรมดำพ่นทรายพิเศษ และทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษ เหรียญที่ระลึกการจัดสร้างเทวรูปพระคลัง ประดิษฐานณกระทรวงการคลัง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเภทโลหะสีขาว เหรียญที่ระลึกพระคลังเพชรยอดมงกุฎ ประเภททองคำ เงินรมดำพ่นทรายพิเศษ และทองแดงรมดำพ่นทราย เหรียญที่ระลึก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี พระคลังมหาสมบัติ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเภทโลหะสีขาว พิมพ์สี และครั้งล่าสุดเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมธนารักษ์ได้ผลิตเหรียญที่ระลึกพระคลังในพระคลังมหาสมบัติ ในโอกาสที่กรมธนารักษ์ก่อตั้งครบ แปดสิบแปด ปี ประเภททองคำ เงินรมดำพ่นทรายพิเศษ ทองแดงรมดำพ่นทรายพิเศษ และทองแดง
ใครอยากมาบูชาพระคลังให้ชีวิตมีหวัง ทรัพย์สินเงินทอง มั่งคั่ง ถูกลอตเตอรี่อย่างจัง ขายดีปังปัง ปักหมุดที่นี่เลยค่ะ ที่พิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์ ถนนจักรพงษ์ตั้งอยู่ใกล้กับวัดชนะสงคราม และถนนข้าวสาร เปิดทำการในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีและวันเสาร์อาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ สำหรับคำถามท้ายคลิปนะคะ ขอถามว่าพระคลังองค์จำลองอีกสององค์นะคะ ที่อยู่ในอาคารพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณานุรักษ์จัดแสดงอยู่ในโซนใด ขอใบ้ให้ว่าเป็นองค์จำลองขนาดเล็กนะคะ มีช้อยให้เลือกสามข้อค่ะ ข้อที่หนึ่งโซนนิทรรศการชั่วคราว ข้อที่สองโซนห้องโถงพิพิธภัณฑ์ และข้อที่สามโซนร้านจำหน่ายของที่ระลึก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องพิพิธนารักษ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ